แทนที่เงินเก็บของคุณจะแบบว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นกลับกลายเป็นแย่ลงนะฮะติดหนี้อีกพังไปหมดเลยนะครับแบบนี้ก็ไม่ happy ดังนั้นแล้วจำเป็นที่จะต้องแบ่งเงินนะครับจัดสรรในเรื่องของเวลาด้วย ในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับก็คงยังอยู่ในเรื่องของการจัดการเงินการวางแผนการเงินล่วงหน้ากันอยู่ซึ่งในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักการเงินของตัวเองเนาะส่วนวันนี้นะครับเราอยากพาทุกคนเนี่ยกระเถิบมาอีก step หนึ่งนะครับก็คือเมื่อเริ่มมีเงินเก็บแล้วเราจะ manage จัดการเงินเก็บยังไงดีนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงแบ่งเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังในวันนี้นะครับเพราะว่าหากคุณจัดการไม่ดีเนี่ยเงินเก็บของคุณแทนที่จะปังแทนที่จะไปถึงเป้าหมายการเงินอาจจะทำให้พอร์ตการลงทุนทำให้เงินเก็บของคุณเนี่ยพังไปเลยก็ได้นะครับซึ่งจะมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นตารางตรงนี้เนาะนะครับก็สามารถพิมพ์คำว่า Lumpsum เข้ามานะครับเพื่อขอไฟล์ตัวนี้นะครับติดต่อเข้ามาใน inbox Facebook ของเราก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือคลิปอื่นๆของเราก็ได้นะครับว่าขอไฟล์หรือว่าพิมพ์คำว่า Lumpsum เข้ามาเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเนี่ยส่งลิงก์นะครับเพื่อให้คุณเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดแล้วลองเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับไปเช็คสถานะการเงินของตัวเองดูนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยปัจจุบันนะครับมีในเรื่องของสินทรัพย์การเงินนะครับเท่าไหร่นะครับมีหนี้สินเท่าไหร่นะครับรวมถึงสามารถวางแผนนะครับในเรื่องของสภาพคล่องวางแผนการใช้เงินล่วงหน้านะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่นะครับมีรายจ่ายต่างๆเท่าไหร่นะครับซึ่ง detail ตรงนี้นะครับผมทำในคลิปก่อนหน้านี้ไว้แล้วเนาะนะครับอย่างที่เล่าไปในตอนต้นนะครับก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับไปลองกรอกข้อมูลตัวเองได้นะครับส่วนตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไฟล์ตัวนี้นะครับ ไม่ให้เข้ามาใน edit ในนี้นะนะครับอ่าเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยกดขอสิทธิ์เข้ามานะครับให้ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ลองเอาไปกรอกที่เครื่องตัวเองเนาะนะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยเห็นข้อมูลเราด้วยนะครับดังนั้นก็ขอไฟล์เข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ลองไปกรอกข้อมูลนะครับส่วน detail ก็ลองไปดูคลิปอื่นๆนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำเอาไว้ได้นะครับอ่ะส่วนทีนี้เมื่อเราเช็คสถานะการเงินแล้วว่าปัจจุบันสถานะการเงินของเราเป็นบวกหรือเปล่านะครับวางแผนการใช้เงินแบ่งเงินออมถูกไหมรวมถึงนะครับการกำหนดเป้าหมายนะครับการตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยจะต้องยังไงนะครับเราถึงจะสามารถทำได้จริงนะครับตรงนี้ก็อยู่ในไฟล์ตัวเดียวกันแหละนะครับก็สามารถลองไปกรอกข้อมูลไปทำได้นะครับทีนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับพอเริ่มวางแผนได้แล้วนะครับเริ่มมีเงินเก็บอ่ะ step แรกก็คือเราอยากที่จะต้องแบ่งเงินเก็บสำรองฉุกเฉินก่อนถูกไหมนะครับเพื่อวันหนึ่งหากเกิดมีเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับก็จะได้เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปใช้งานแต่ว่าสำหรับใครที่เงินเก็บสำรองฉุกเฉินทำได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วหรือว่าวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังมีเงินส่วนเหลือส่วนเพิ่มอีกนะครับจะไปทำอะไรดีซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็คงสนใจในเรื่องของการลงทุนยิ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับในเรื่องของการลงทุนในหุ้นก็ดีนะครับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็ดีเนี่ยใถูกให้ความสนใจเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายๆคนที่พอลงทุนเสร็จปุ๊บ ก็ร่ำรวยเลยนะครับในระยะเวลาอันสั้นนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆอันนี้มันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาได้อาจจะไม่ใช่คุณได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากพามาดูสามส่วนด้วยกันนะครับว่าสิ่งที่คุณควรจะต้องเตรียมพร้อมนะครับเงินเก็บตรงนี้นะครับไม่ให้มันสูญเสียไม่ให้มันหายไปเราอุตส่าห์แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเนาะนะครับไม่ให้มันพังลงไปเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับจัดการยังไงด้วยสาม step ด้วยกัน ซึ่ง step แรกเลยนะครับสิ่งที่ เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมก่อนที่คุณจะลงทุนเนี่ยนะครับก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะเห็นเพื่อนเอ้ยเมื่อปีที่แล้วลงทุนคริปโตเคอเรนซีนะฮะได้อัตราผลตอบแทนมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงล้านหนึ่งนะครับได้สองล้านบางคนลงหลักแสนได้เป็นล้านก็มีนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงนะครับคุณก็อาจจะต้องถามตัวเองว่าตัวคุณเองนะครับมีดวงเท่าเขาหรือเปล่านะฮะหรือตัวคุณเองนะครับจับจังหวะถูกและมีความรู้ในเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าสิ่งที่มันจะช่วยลดความเสี่ยงของคุณเนี่ยนะครับก็คือเมื่อคุณลงทุนแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นนะครับบางคนอาจจะประเมินในเรื่องของมูลค่าคาดการณ์นะครับว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยมันน่าจะดีเพราะว่ามันเป็นเทรนด์อนาคตนะครับอันนี้คุณก็ต้องวางจุดวางเป้าหมายของตัวคุณเองเนี่ยนะครับว่า เงินก้อนนี้นะครับคุณลงทุนไปแล้วนะฮะบนพื้นฐานความรู้ของคุณเนี่ยนะครับคุณสามารถยอมรับความเสี่ยงได้มากเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าลงเสร็จปุ๊บคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะได้มันน่าจะดีมันน่าจะเติบโตมันน่าจะแต่มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นตรงเนี้ยจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยนะครับหรือบางคนนะครับอาจจะดูในเรื่องของกราฟเทคนิคนะครับอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องวางจุดนะครับว่ากำไรเท่านี้อ่ะฉันพอใจถึงเป้าในการลงทุนของฉันแล้วนะครับถึงจุดตัดขาดทุนก็จำเป็นที่จะต้องขาดทุนคัดเอาไว้นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับถ้าคุณมีความรู้มากพอแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ให้อัตราผลตอบแทนที่ดีแบบทุกๆปีนะครับเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยซึ่งตัวนี้อ่ะผมก็เอาในเรื่องของข้อมูลนะครับที่เป็น asset class เนี่ยนะครับในแต่ละปีมาให้ดูนะครับว่าในแต่ละ asset เนี่ยนะครับอ่ะอย่างเช่นสมมติ ลงทุนในหุ้นใหญ่ๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับจนถึงอ่าตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะสมมติอันนี้นะสีส้มนะครับคุณจะเห็นว่าการลงทุนในหุ้นใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เนี่ยมันก็มีกำไรอ่ะอย่างเช่นสมมติปี สองพันเจ็ด นะครับกำไรมา ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆพอปี สองพันแปด คุณกลับกลายเป็นขาดทุนลบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้คุณจำเป็นที่จะต้องทราบว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีนะฮะดีมากและไม่ดีแบบมากๆนะครับตรงนี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเพราะว่าถ้าตัวคุณเองนะครับคิดแต่ได้ แล้วไม่กล้าคัดนะฮะรวมถึงพอพอร์ตขาดทุนเนี่ยนะครับคุณก็ไม่สบายใจแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่ happy นะครับการที่เราถือเงินสดเอาไว้เนี่ยอาจจะดีกว่านะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้และเข้าใจในสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะครับว่าเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้คือประเด็นแรกก็คือในเรื่องของความรู้และความเข้าใจ ประเด็นที่สองนะฮะประเด็นถัดมานะครับคือหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราลงทุนเนี่ยคือเราคาดหวังว่าเฮ้ยลงปุ๊บจะต้องได้จะต้องบวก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 ถูกไหมนะครับซึ่งอ่าหลายๆครั้งเวลาที่เราคำนวณเนี่ยคือถ้าสมมติเรามีเงินตั้งต้นในการลงทุนสมมตินะ สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทเฮ้ยเราคาดหวังอัตราผลตอบแทน return แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอ่าสมมตินะ สองแสน บาทแบบว่าไม่เก็บเพิ่มเลยปีที่หนึ่งในอัตราผลตอบแทนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินของคุณเนี่ยจะกลายเป็นอ่า สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ถูกไหมนะครับปีที่หนึ่งอ่าพอปีที่สองได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ มาเรื่อยๆตึ๊ดๆๆๆแบบนี้ เมื่อครบสิบปีเงิน สองแสน ของคุณจะกลายเป็น สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับโอ้โหเป็นยังไงดูแบบว่าสวยงามไหมนะครับดูสวยงามเนาะก็คือลงทุนอ่า สองแสน นะครับครบสิบปีเราได้ผลตอบแทนเนี่ย cover หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอ่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้สวยงามแบบนั้นนะครับในโลกของความเป็นจริงเนี่ยคือ อ่ะย้อนกลับมาที่หน้านี้นะครับก็คือจริงๆแล้วไอ้อัตราผลตอบแทนที่เราพูดกันเนี่ยก็คืออัตราผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่ก็ดีเนี่ยอิงตามสินทรัพย์ต่างๆนะครับตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการดูแบบนี้ฮะก็คือปีนี้ดี นะครับปีนี้แย่นะฮะปีนี้ดีมากปีต่อไปแย่มากนะครับเราเอาในแต่ละปีเนี่ยนะครับมาเฉลี่ยนะครับเพื่อหาอัตราผลตอบแทนคาดหวังโดยเฉลี่ยอ่าย้ำอีกทีนึงคือโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมตินะครับคุณลงทุนเสร็จปุ๊บคุณคาดหวังแบบสวยงามแบบนี้เลยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าในโลกของความเป็นจริงโลกของการลงทุนจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นดังนั้นอ่าลำดับที่สองสิ่งที่คุณควรจะต้องมีนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนไม่ให้พอร์ตของคุณพังเนี่ยนะฮะเพื่อให้เงินเก็บของคุณยังอยู่ก็คือในเรื่องของเวลานะครับก็คืออ่าถ้าสมมตินะอ่าคุณมีเงินเก็บ สองแสน บาทนี้นะครับแล้วเงิน สองแสน บาทเนี่ยจริงๆมันคือเงินสดสำรองฉุกเฉินก็ยังไม่มีเลยนะครับอันนี้คือมีเท่าไหร่ก็เอามาคาดหวังอัตราผลตอบแทนหมดเพราะเรามองว่าเงินตรงนี้เก็บใส่บัญชีไว้เฉยๆอ่ามันถูกเงินเฟ้อกินถูกไหมนะครับมันเสียโอกาสอ่ามันมีต้นทุนค่าเสียโอกาสต่างๆนะครับแต่อีกมุมนึงเนี่ยคือ ถ้าสมมตินะครับอ่าอีกมุมนึงคือถ้าสมมุติว่าอ่าคุณเนี่ยลงทุนไปเสร็จปุ๊บ สองแสน บาท อ่าคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อ่ะเป็นแบบนี้นะครับแล้วถ้าสมมติคุณไม่มีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินแล้วบังเอิญปีที่สองอ่ะสมมติอันนี้นะนะครับบังเอิญปีที่สองคุณเกิดขาดทุนล่ะ อ่าเกิดขาดทุนเงิน สองแสน บาทพอปีที่สองเนี่ยณสิ้นปีเนี่ยเงินกลายไปเหลือ แสนเจ็ด อ่าแสนเจ็ดกว่าๆนะครับกลับกลายเป็นผลตอบแทนก็ไม่ได้เงินต้นหายไปอีกนะครับดังนั้นแล้วตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของเวลานะครับแบ่งเงินเก็บสำรองฉุกเฉินก่อนนะครับเพราะว่าอ่าถ้ามันฉุกเฉินมาเนี่ยถ้าบังเอิญอันนี้ขาดทุน แล้วอันนี้ก็ไม่อยากขายอ่าไม่อยากคัดเนาะนะครับไปกู้ไปเสียดอกเบี้ยตรงนั้นอีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับแบบนี้ก็ไม่ดีแน่นะครับแทนที่เงินเก็บของคุณจะแบบว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นกลับกลายเป็นแย่ลงนะฮะติดหนี้อีกพังไปหมดเลยนะครับแบบนี้ก็ไม่ happy ดังนั้นแล้วจำเป็นที่จะต้องแบ่งเงินนะครับจัดสรรในเรื่องของเวลาด้วยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย อ่ะสมมุตินะนะครับอันนี้เป็นสิบปีเช่นเดียวกันแต่ว่ามันมีขาดทุนสองรอบอันนี้ผมยกตัวอย่างสมมติปีที่สองขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามอ่ะกู้กลับขึ้นมาได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่กู้กลับขึ้นมาได้แสดงว่าปีที่สี่เนี่ยนะครับคุณเพิ่งได้เงินต้นตรงเนี้ย กลับมาถูกไหม สองแสน บาทบวกกับดอกเบี้ยอีกประมาณพันนิดๆนะครับก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เยอะเลยอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติบังเอิญปีที่ห้า โดนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นคุณต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยนะครับนานขึ้นนะครับอันนี้ก็อยากสะท้อนตัวเลขให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรื่องของการลงทุนเนี่ยคือ คุณอาจจะเห็นเพื่อนลงปุ๊บอ่าแล้วร่ำรวยอ่าหนึ่งคือโอเคจังหวะเขาอาจจะดีนะครับสองคือเขามีความรู้ในเรื่องนั้นนะครับแล้วคุณมีหรือเปล่านะครับสามคืออ่าเขาอาจจะมีอ่าเงินตั้งต้นแบ่งเงินสดสำรองฉุกเฉินแล้วดังนั้นเวลามันขาดทุนเนี่ยเขายอมรับได้แล้วคุณยอมรับได้หรือเปล่านะครับอย่ามองตอนที่เขาได้ด้านเดียวนะครับอ่าเรามาดูอันนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโดยระยะยาว อ่าโดยระยะยาวสิบปีมีขาดทุนบ้างมีกำไรบ้างนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีระยะเวลาให้เขามากพอเนี่ยเงินของคุณก็สามารถเติบโตได้นะครับดังนั้นก็ลองดูตรงนี้นะครับแล้วก็ลองวางแผนในเรื่องของเวลาเนี่ยเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็น่าจะอ่าเห็นภาพเพิ่มมากขึ้น นะครับกับประเด็นที่สามอ่ะประเด็นที่สามนะครับคือหลายๆคนเนี่ยพอเริ่มมีเงินเก็บหนึ่งก้อนแล้ว อ่ะสมมติเงินเก็บก้อนนี้ก็คือ สองแสน บาทก็อยากเอาแค่เงิน สองแสน บาทเนี่ยนะครับเอาไปบริหาร เพื่อให้รวยให้ สองแสน บาทกลายเป็นหนึ่งล้านกลายเป็นสิบล้านเลยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนตรงนั้นเนี่ยมากพอนะครับจริงๆมันก็มีความเป็นไปได้แหละนะครับแต่ว่าอ่าก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นแค่ความน่าจะความคาดการณ์นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยสามารถ manage จัดการเก็บเงินเพิ่มได้ นะครับ อ่าเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนนะครับเติมเงินเข้าไปเพื่อให้มันต่อยอดเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอ่ะถ้าสมมตินะ นะครับอ่ะสมมติอ่าคุณคาดหวังอัตราผลตอบแทนแบบว่าน้อยหน่อยอ่ะลดลงมาจากแปดเหลือสี่นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีเงินเก็บเข้าไปทุกเดือนเนี่ยนะครับอ่ะสมมติจาก สองแสน กลายเป็น สามแสน อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินของคุณเนี่ยมันก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ะหนึ่งคือเงินเติบโตเพิ่มมากขึ้นไปถึงเป้าหมายการเงินที่จะวางไว้เนี่ยได้แบบว่าใกล้มากขึ้นชัดเจนมากขึ้นสองคืออ่ะถ้าสมมติเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นจริงๆถ้าคุณวางเป้าว่าอ่าครบสิบปีเนี่ยคุณอยากมีเงินเท่านี้อ่ะ อ่าสมมติอ่าถ้าเป็นแบบว่าตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับสมมตินะคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากให้เงินเก็บ สองแสน เนี่ยนะครับกลายเป็น สองแสนห้าหมื่น คุณต้องลงทุนอัตราผลตอบแทนคาดหวัง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณแบบว่าแบ่งจัดสรรเงินนะครับเช็คในเรื่องของการเงินเนี่ยอ่าตรงเนี้ยนะฮะวางแผนในเรื่องของสภาพคล่องวางแผนจัดการเงินให้ดีเนี่ยนะครับแบ่งเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้เงิน สองแสนห้าหมื่น ที่คุณคาดหวังเนี่ยนะครับจริงๆเผลอๆมันอาจจะไปได้เยอะกว่า สองแสนห้าหมื่น ที่คาดหวังก็ได้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจก็คือเมื่อคุณเพิ่มเงินเก็บอัดเงินเก็บเข้าไปมากขึ้นสิ่งที่มันแลกมาก็คืออัตราผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยมันจะต่ำลงความเสี่ยงก็จะต่ำลงนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นสามประเด็นนะฮะที่ผมอยากให้คุณเนี่ยคำนึงถึงว่า เงินเก็บของเรานะครับเราสามารถ manage จัดการได้นะครับแต่หนึ่งคือคุณควรจะต้องมีในเรื่องของความรู้นะครับว่ารู้ในสิ่งสิ่งนั้นนะครับ asset นั้นๆว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงยังไงมันมีความผันผวนเท่าไหร่นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับคือในเรื่องของเวลานะครับเพราะว่ามันมีความผันผวนคือ คุณอาจจะดวงซวยคือเฮ้ยมันมาตกมันมาร่วงหนักนะฮะในช่วงที่คุณจะต้องใช้เงินพอดีนะครับแบบนี้ก็ไม่ happy แบบนี้ก็ไม่โอเคถูกไหมนะครับอ่ารวมถึงสามนะครับก็ควรที่จะต้องเก็บเงินเพิ่มเติมอ่าเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับหยอดเงินเข้าไปมากขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้แบบว่าแน่นอนมากขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญก็คือเพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยลดลงมานะครับแล้วหากอ่าถ้าสมมตินะคุณมีความรู้ในเรื่องนั้นด้วยบวกกับเวลา บวกกับเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นด้วยอ่าอัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นเงินเก็บของคุณเนี่ยนะครับมันจะยิ่งก้อนใหญ่เพิ่มมากขึ้นและทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินต่างๆที่คุณวางเอาไว้เนี่ยนะครับได้แบบว่าชัวร์มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้สามประเด็นแล้วกัน ทั้งสามข้อนี้นะครับก็หวังว่าจะทำให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยนะครับได้เห็นมุมมองในเรื่องของการ manage จัดการเงินเก็บการวางแผนเงินเก็บนะครับแบ่งจัดสรรเงินไปลงทุนเนี่ยได้แบบว่าชัดเจนเพิ่มมากขึ้นและปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็บางครั้งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าการที่เราลงทุนนะครับเราได้อัตราผลตอบแทนเยอะจริงแหละนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะต้องแลกมาด้วยในเรื่องของความเสี่ยงหลายๆประเด็นนะครับดังนั้นก็ปิดรูรั่วนะครับปิดความเสี่ยงเนี่ยไว้หลายๆมุมแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะได้เห็นมุมมองเอาไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ให้คุณเนี่ยมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะนะครับและถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับหวังว่าเราจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นในปีหกห้าเนี้ยไปพร้อมๆกันนะครับแล้วถ้าหากสงสัยตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ถามด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับรวมถึง inbox เข้ามาในแฟนเพจ Facebook ของ Lumpsum ด้วยก็ได้นะครับแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะนะครับส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะฮะคลิปหน้าจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายฮะ